นี้เดี๋ยวจะพา ไปเบาๆบ้างไปหาของกินของหวานอร่อยโอ้ยอย่ายิ้มดินี่ชอบ <laughs> ทางนี้เขาชอบ
<laughs> น้ำตาลตกพอดี
น้ำตาลตกพอดีนะฮะเดี๋ยวจะพาไปไกลหน่อยไปที่ยะลานะฮะไปดูตุ๊กตุ๊กชากาแฟโบราณไอเดียยุคประหยัดอร่อยเข้มข้นเริ่มต้นถูกๆยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
ค่ะ
ให้ดูภาพก่อน
ค่ะ
อ่ะอย่างเงี้ยของแท้
คลาสสิกมาก
คลาสสิกอย่างเงี้ยของแท้ไปที่ยะลาครับเขาดัดแปลงรถตุ๊กๆเก่าเป็นร้านขายชากาแฟโบราณใส่อุปกรณ์ทุกอย่างไว้บนรถนะคือเตาแก๊สหม้อต้มน้ำร้อนถังน้ำผงชาชากาแฟไมโลเนี่ยครับกระบวยตักน้ำก็ของแท้ทั้งหมดนี้ยังอนุรักษ์กันไว้นะครับแล้วก็ยกมา
ค่ะ อืม
built-in ในบนรถตุกๆเมนูนะครับมีตั้งแต่โกโก้ ชากาแฟผลไม้น้ำผลไม้แบบร้อนก็มีแบบเย็นก็มีทั้งถุงทั้งแก้วโอ้โหนี่ครบแล้วนะแล้วก็ยี่สิบเมนูนะครับโดยเฉพาะชากาแฟจะเน้นที่เข้มข้นชงแก้วต่อแก้วเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะฮะไปจนถึงแม็กซิมัม
ค่ะ
จับต้องได้ฮะสามสิบห้าบาท
ค่ะ อันนี้แม็กแล้วนะ
ฮะและแต่เมนูโทรสั่งได้ด้วยแบบออนไลน์ก็เอานะครับตามใจลูกค้าสั่งหวานมากหวานน้อยใส่นมไม่ใส่นมจนเป็นที่ติดใจกับคนละแวกนั้นหมุนเวียนกันมาอุดหนุนกันอย่างต่อเนื่องโดยลูกค้าที่ชอบทานกาแฟโบราณก็ให้ข้อมูลครับว่าบอกว่าเจ้มจ้นมากนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทานเป็นประจำซื้อไปที่ทำงานจ่ายทั้งเงินสดและสแกนสะดวกด้วย
เออ มีตัวเลือกให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ในปัจจุบันเนี่ยหลายคนบอกว่าเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดี จะไปหาซื้อของหรือว่าเครื่องดื่มถูกๆ ปกติเวลาเราเข้าคาเฟ่เนี่ย ห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนะ
เอ่ออันนั้นราคาสตาร์ท
เออ ใช่
ยังไม่รวมท็อปปิ้ง
ถ้าเกิดคุณท็อปปิ้งไปด้วยเนี่ย บางครั้งน้ำหนึ่งแก้วเนี่ยมีมูลค่าเป็น หนึ่งร้อย บาทอยู่นะ
ยังชีพผมได้สองมื้อ
นั่นแหละค่ะ เขาบอกว่าสำหรับร้านนี้นะคะ เป็นร้านตุ๊กตุ๊กชาตั้งอยู่เยื้องกับโรงแรมตองเก้า อยู่ฝั่งตรงข้ามกับซอยอัชกูลนะคะ ในหมู่ที่ สิบสอง ถนนทางหลวงชนบท ตำบลสเตงนอก อำเภอเมืองยะลา คุณฟาลัตนะคะ
อืม
กะมณิ อายุ ห้าสิบ ปี เป็นเจ้าของร้าน เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่า เปิดร้านขายกาแฟแล้วก็ชาเนี่ยมา สี่ ปีแล้ว ส่วนที่ขายบนรถตุ๊กๆ เพราะว่าคิดว่าค่าเช่าที่เนี่ยมันแพง ถ้าทำขายแล้วก็อยู่ขายบนรถอย่างเงี้ยเนี่ยเราจะไปจอดขายที่ไหนก็ได้ เราขายหรือว่าไม่ขายก็ไม่ต้องเครียดกับค่าเช่าด้วย ได้เซฟตรงนี้ไปเลยนะคะ
อืม
ขายอย่างนี้เนี่ยคืออยู่บนรถตุ๊กๆเนี่ยมาตั้งแต่แรก เราคิดว่าอยากจะค้าขายจะทำยังไงดีล่ะให้มันประหยัดกับยุคเศรษฐกิจเดี๋ยวนี้ ก็เลยไปซื้อรถตุ๊กๆเก่าที่สถานีรถไฟในราคา
ครับ
สองหมื่น บาท
โอ้โห
นี่เป็นไง เป็นการสร้างร้านขึ้นมาด้วยราคา สองหมื่น บาท แล้วเขาก็ลงทุนไปซื้อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆค่ะ ในการที่จะทำชาทำกาแฟ รวมๆแล้วต้นทุนในการที่เขาเปิดร้านชากาแฟตุ๊กๆเนี่ย รวมแล้ว สามหมื่น บาท
สร้างอาชีพได้แล้วนะ
สร้างอาชีพได้ ถือว่าทำเป็นร้านแรกๆ แล้วก็ขับได้จริง ขับไปจอดขายตรงไหนก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้นะคะ
เออ
ก็มาเช่าบ้านเองก็เลยได้นำรถเนี่ยมาจอดไว้เฉยๆ เอารถจอดไว้หน้าบ้านเลย เพราะว่าเช่าบ้านแล้ว
เท่ๆเท่
ใช่ ถือว่ายังเป็น signature อยู่ แล้วก็เปิดเป็นร้านขายกาแฟถาวรไปเลยค่ะ
ๆครับ
ร้านที่ว่านี้ก็คือร้านที่อยู่บนรถตุ๊กๆนี่แหละ
ครับ
ขายอยู่หน้าบ้านนะคะ ถือว่าไอเดียดีมากๆค่ะ ปกติแล้วนะคะ ก็ขายเมนูทั่วไป อย่างที่คุณมินเล่าให้ฟังนะคะ ก็มีหลากหลาย ลูกค้าเขาก็เป็นทั้งสายกาแฟ สายชา หรือว่าจะเป็นโอเลี้ยง เวลาที่ชงผงกาแฟเนี่ยจะใช้แค่ครั้งเดียวต่อแก้วนะ ไม่ใช้ซ้ำนะคะ โดยจะซื้อผงชามาแล้วก็เอามาผสมเองเป็นการเพิ่มสูตรเองด้วย
Mix and Match
อ่า signature นะ ไม่ใช่แค่ว่าร้านนี้จะไปหาซื้อผงชาจากที่ไหน เพราะเขาเอามาผสมเองอีกด้วยนะคะ มันก็จะเลยจะมีความหอมความอร่อย ความเข้มข้นกลมกล่อมกว่าร้านอื่นๆ เพราะว่าเขาเอามาผสมเองอีกด้วยนะคะ
อ๋อ
ก็มีทั้งแก้วมีทั้งถุงอย่างที่บอกไป ก็เรียนรู้จากประสบการณ์ทั่วไปค่ะ เดิมเนี่ยก็บอกว่าเป็นคนลำบากทำงานที่นู่นที่นี่ที่นั่นก็เลยหันมาทำของตัวเองดีกว่า เล็กๆน้อยๆรายได้ที่ได้ก็เป็นของเราเอง เลี้ยงตัวเองได้ ไม่ได้อยู่ว่างๆนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เครียดด้วย ตอนนี้ลูกๆเขาก็เรียนจบหมดแล้วค่ะ พูดถึงเศรษฐกิจตอนนี้ลูกค้าก็เรื่อยๆ มีมาไม่มากแต่ก็เต็มหน้าร้านนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าราคาดี